ทำไมอะ นอนตักแม่แล้วหันหน้าหนีแม่ทำไมอะ ฮะนอนตักแม่แล้วหันหน้าหนีแม่ทำไม เออไอคิ้วเส้นนี้นี่มัน ติดตาหรือเปล่า เอ้า อยู่ดีๆไปแกล้งป๊าเขาทำไม ฮะแกล้งป๊าทำไม ดูดู ฮะ
มันเสีย
<laughs> ไม่พอใจอะไร ไม่พอใจอะไร ฮะ
มองหน้าก็ไม่ได้เหรอ
เออป๊าเขามองหน้าก็ไม่ได้เหรอ เออเออ
หม่นเที่ยวเนี่ย
เออหมั่นเขี้ยวเออ <laughs> ดูดูมันนะป๊าเขาจะดูหนังลูก ไม่สนใจ เออ มาเข้ามานอนเข้าที่มาเร็วๆเข้าที่มา นอนเร็วๆนี่ เอาป่ะแม่ตีน้องหมานะเออ
ไม่เรียก
ไม่สนใจแล้ว
ไม่เรียกเนี่ยไม่หยุด
อันโดนดุ
หยุดหยุดเลยหยุด หยุดนะ
สมน้ำหน้า
ข้างหนึ่ง
อืมกัดกันรักกัน โอ้ย อื
อืม
ม
ไปนอนกับแม่ไป
อืม มามานั่งกับแม่มาเร็วๆมา
ไปนอนกับแม่ไป ไม่มีของอะไรไม่มีอะไรแลก
ไม่มีอะไรแม่ให้แล้วเมื่อกี้
ไปนอนกับแม่ไป ไปนอนกับแม่ไป
มามานอนกับน้องหมาด้วยมาเร็วๆเร็วๆมาพี่พาเพลิน
ไปเร็ว
พี่พาเพลิน พี่พาเพลินจีจี ดีๆนะหมามันบังอยู่ แกล้งป๊าเขาหนีเข้าส้วมเลยสมน้ำหน้าสมน้ำหน้าแกล้งเขา เขาหนีเข้าส้วมพอเพลินก็นอนนะ นอนเอานอนกับลูกบอลเน่าๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย ลูกบอลเน่าๆอ่ะนะนะ เออนะ ป๊าเขาหนีไปเลยไปกัดเขาอ่ะพาเพลินอ่ะ เออเล่นกับเขาแรง เขาหนีหนูเข้าส้วมแล้ว เอานอนนะนอนนะนอนนอนนะแม่ขยำหู นอนนะนอนนะหลับนะหลับนะหลับนะ